สวัสดีฮะ ผมกุ๊กกูเอง หลังจากที่เป็นพยาบาลช่างกลอยู่นาน เหมือนจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ ตอนนี้เลยผันตัวมาเป็นคนขายประกัน แต่ก็ยังว่านะ พอผมโทรไป ใครๆก็ตัดสายทิ้งตลอดอะแต่ตอนนี้ผมมีวิธีใหม่ในการขายประกันแล้วนะ อยากรู้ไหมว่าทำยังไง ตามผมมาเลย
เนียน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 
อืมเนียนๆไปก่อน
เนียนว่าเราไม่ได้มาขายประกัน
เนียนๆไปก่อน เดี๋ยวเขารู้ไตหมดว่าจะมาขายของ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เราต้องหลอกล่อลูกค้าด้วยการแบบทำทีเป็นแบบ
คนตาบอดแล้วนะ
คนทั่วไปก่อน เป็นคนตาบอดจะมาขายลอตเตอรี่
<laughs> ว่าอะไรเชียวคนคนลอตเตอรี่
เอายัง
แต่หมอเนี่ยหมอยังไม่กด
หมออีหมออ่ะอีหมอต้องกดไงอีหมออ่ะ หมอกดเดหมอ
อ่ะหมอกดได้หมอ
หมอเร็ว เร็วเร็วหมอเร็วหมอเร็ว
หมอแล้วหมอไม่ยอมกดเลย
กดไหมเอออ่ะนะ
เฮ้ยหมอกดแล้ว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหมอ
เฮีย
เฮ้ยอะ โคตรเกลียน ขายประกัน นางพยาบาลกลุ่มขมับไปแล้วเชื่อเชื่อเลย
อีพยาบาลบอกว่าแกจะมาขายของฉันใช่ไหม ฉันจะไม่รับโทรศัพท์เบอร์แปลก
อยู่ไหนกัน ดูตำแหน่งกันโอ้โหอยู่ข้าง
ฮันเตอร์อยู่ไหนวะฮันเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
ล่างกันหมดเลย
โหอยู่ไกลมากทุกคนอยู่ไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนกำลังเข้ามาในโรงพยาบาลเป็นพยาบาลมาแล้วประกันด้วย
แหวบ
ขอดูหนังหน้าหน่อยได้ละหนังหน้าของพยาบาล เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
อ่ะแก อ่ะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ฟัน เดี๋ยวตีกันเอง แขอยู่ไหนอ่ะแขยังไม่ได้ยังไม่เห็นหน้าแขเลยแขก็ยังไม่ได้วางลงตัวเองด้วย
อ้าวเฮ้ย แก แกอยู่ไหนวะ
ขอแขกดขอโทษรัวๆเลย
เดี๋ยววิ่งก่อน
อุ้ยพี่กุ๊กเรามองเห็นพี่กุ๊กไปช่วยไม่ได้
อ้าว ไรเว้ย
พยาบาลก็ไม่ได้ไปช่วยเอาไงดีเนี่ยหนูต้องไปช่วยสินะ
อืมเดี๋ยวกู วาดหน้าน้ำไว้ก่อนเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องว่าก็ได้
<laughs> เดี๋ยวถ้าโดนตีจะรีบไปวาดเลย
อุ้ยนางมาดักหน้าหนูไปไม่ถึงไม่ถึง แขอึดไว้แข
Get away from me <laughs>
อุ้ย <laughs>
ไปห่างๆฉันก็มา
เดี๋ยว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  ไปแขไป เอื้อ
เอาน้ำ
มันมันไม่ตามหนูนะพี่เออเฮ้ยตามว่ะ
ตามใครตามใคร
เฮ้ยตามตามหนูนี่แหละตามพี่รีบวาดเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
รีบวาดเลย
ว่าแล้ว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 
ได้โลมาสองอัน
วาดอยู่วาดอยู่วาดอยู่ฟรึง
ได้เลย
โอ้โหหน้าตาเหมือนฉันเลย
สุดยอด <laughs> อุ้ยอุ้ยน่าจะปล่อยหนูแห้งเปล่าวะ ดิ้นดิ้น ยายแขเธอมีสองโรงแล้วนะ โรงนึงอ่ะต้องเก็บไว้ ให้ตัวเองที่เหลือให้เพื่อน กำลังไปแล้วโรงอยู่ไหนเอ่ย
อยู่หน้าประตู
หนูกลัวนางจะไปดักหน้า อืมสุดยอด มีใครวาดหนูแกวะเนี่ย ยายแขจะวาดฉันเหรอ โอ
อ้าวคุ้ณพยาบาลสวัสดีค่ะ
รู้สึกดี นี่ มาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไม่เอา
ไม่ได้พี่พี่ปัดตรงนั้นไม่ได้ต้องหนี
ปั่นเช้าอุ้ย เหลือน้องสะบัดเนี่ยยังไม่เจอหน้าน้องสะบัดเลย
น้องสะบัดวิ่งอยู่ข้างหลังนั่น
เฮ้ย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 หันหันหันเอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้ว ใครวัดหน้าพี่กุ๊ก เดี๋ยวก่อนพี่กุ๊กอยู่ไหนเนี่ย
เอื้อ
โอ้ยไม่ทันแน่เลย แชร์แกไปช่วยหน่อย
ดิ้นลูกดิ้นลูกดิ้นนั่น
แขโดน ผมไปช่วยเองก็ได้
ไอไอ
ไหนเดี๋ยวกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
เอานั่งนานมา
ลูกจ้างวิ่งมาช่วยแล้ว
ลูกจ้าง เอาเฮ้ยสะบัดทีสะบัดที
พูดเลย
เฮ้ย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 
แล้วแขเธอมีต้องสองโรงทำไมไม่เอาโรงมาให้ตัวเองสักโรงหนึ่ง แขเพิ่งโดนลุกแล้วกันนะเดี๋ยวจะวางให้
อุ้ย
เอา เอาไม่เคยเห็นหน้าแขไง เห็นหน้าพี่เอาไม่ทันน่ะ ให้หมอไปแล้วกันไม่เห็นหน้าใครเลย
มีคนอยู่ใกล้ๆมีคนอยู่ใกล้ๆ
ทำประโยชน์ให้หมอไป
หมอ หมอวิ่งมาแล้วหมอ หมอเร็วมาจิ้มเร็วหมอ
หมอไปเลยหมอหมอมีโลงศพหมอ
หมอเร็วหมอ
อย่าไปกลัวมัน
หมอจิ้มดิหมอ
<laughs> โคตรชุลมุนเลย
อ้าวแล้วปิดประตูปิดไม้ใส่หน้าตู้ทำไม <laughs> ยายหมอดิ
นางบอกแล้ว
ยายหมอ
อันนี้คือกรรมตามสนองหรืออย่างไร
ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ล่ะยายหมอ
โดนมองเห็นแล้ว
ฉันมีโลงตั้งสองอันจริงๆนะ
ใช่แต่พี่ได้ใช้สักโลงไปแล้วนั่นน่ะบินไปแล้วน่ะ
ไม่ได้ใช้เลย
<laughs> เฮ้ยนางวับนางวับ นางรู้นางเห็น นางรู้นางเห็น ไปดีกว่า ไปขายประกันที่อื่นก็ได้อย่าเพิ่งมาไล่กันสิ
หมอลุกเลยหมอ
โอ้ยทางนี้ดีกว่า อุ้ยจะหยุดซะหน่อย กะว่าจะโดนทีนึงไม่งั้นโดนสองทีล้ม
แขหมออยู่ใกล้ๆทางออก
หมอ
หน้าโรงพยาบาล
ไม่มีใครไปช่วยหมอเลยเหรอ หมอรู้ปะ
กระดึบกระดึบอยู่
เขากำลังโดนละลาย ตอนมันละลายมันดูน่ากลัว
เออ
อ้าหมอ
เอา
<laughs> ว้าย
เอาเอาช็อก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 
มันมีทางเดียว มีทางเดียวเท่านั้น คือเครื่องหนึ่งต้องเสร็จหรือไม่ก็ตายซะ <laughs> อย่าอย่าเครื่องไม่เสร็จเหรอ <laughs> ยายอุ้ม <laughs>
แขปั้นอยู่แขปั้นอยู่เอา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 แล้ววิ่งมาทางนี้เอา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 โอ้โหกระเด็นอย่างไกล
อีนี่วิ่งเข้ามาทำไม
กระเด็นโคตรไกลอ่ะ
โดน แม่ตบเลยอะ
คานอยู่
<laughs> ไม่ยอมลุกเหรอ
เออ
เลยลุกไม่ได้
นางไม่ลุกอ่ะ
แชร์ว่าไง
นางคานไปไหนวะเนี่ย
นางอาจจะคางเป็นโลงก็ได้นะพี่เอ้ยไม่ใช่โลงเป็นหลุม
นางคานผ่านประตูมาแล้วเนี่ย
นาง
นี่อัพคานไวมาปะเนี่ยคานเร็วเวอร์
เคยทาง <laughs> เดี๋ยวเด็กมันไปคานเดี๋ยวเด็ก
<laughs> คานโคตรเร็วเลยเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นอยู่เลย
นั่นหลุมอยู่ข้างหน้าจริงด้วย
เอาสู้ๆค่ะพยาบาลเอาลุกแล้ววะโอ้นางลุกมาลงรูมหนอ
เฮ้ยหรือว่าเราควรจะอัพคันมาเอา รู้แล้ว ยายฮันเตอร์เธอก็จริงเลย
ยังจะฮิวอีก สรุปอีคนขายประกันเนี่ยตายหมด
ขายไม่สำเร็จอ่ะ
อีเจก็ไม่ซื้อประกันด้วยณจุดนี้
เจฟาดยับอย่างเดียวเลย
โดนอีเจวางยาไม่ซื้อประกัน
พี่ต้องเอาปืนมาแล้วมาจังหวะเนี้ย ให้นางระแวงแล้วก็เอาเกาะทอง เกาะทองไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว เออโอ้โห
แอนกันไปสามชุด
แอะขยายแอ่น
ขยันแอนแข่งกันแอน
แอ่น
โดด
ตลกอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้วงวานแค่ฮันเตอร์นะวงวานคนที่จะเข้ามาด้วยเนี่ย
โคตรหา
คนหนึ่งคนที่เข้ามาเล่นกับเรามันจะต้องโชคร้ายขนาดไหนถึงมาเจอเราอะ
เหมือนเซตเกียร์เหรอ มันแบบ
ดึกๆก็เคลียร์หน่อยดิ
เซตเกียร์อะ
ไม่ได้หวังชัยชนะมาเคลียร์ล้วนๆ
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว เหยื่อมา
ขอต้อนรับคุณซาม
ขอต้อนรับ
forward ว่ะ เฮ้ย hunter กดแล้ว
กดทันที
hunter กดแล้ว
ไม่งั้นจะกดแล้วค่ะ
หนึ่ง
เอานะ ทุกคนสาม
สลับแล้ว
สอง
สองสาม
สอง หนึ่ง
แก้ว
สะบัดกดแล้วกด
มีความเกลียดพร้อมกันด้วยนะ
นี่คือมีความวงวาน forward ตัวนั้นมา
ไม่ได้หยอกด้วยทำประกันกับสาร
forward คะ การเล่นกีฬามีความเสี่ยง
<chuckles>
ซื้อประกันไหมคะ
มีความ <chuckles>
ฟอร์วอร์ดฟอร์วอร์ดอยู่ไหนขอดูหนังหน้าหน่อยฟอร์วอร์ด
forward อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นคนเลยทำไมมองไม่เห็นคนวะเนี่ย โอ้โหไกลมาก
อาจจะมาโดน เจอฟอร์เวิร์ดแล้ว
ไกลอ่ะ ไกลอ่ะ
น้องคือประกันเจ้าแรกประกันเจ้าแรก
ไกลอ่ะ
ขอดูหน้าหน่อยฟอร์เวิร์ดอู้ได้หน้าฟอร์เวิร์ดเลย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะปลาหมึกหรือเปล่าอุ้ยน้องเจอแขกแล้วเจอกูแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งไปแข แขอย่าเพิ่งไป
เกชาป่ะ
โอเคจ้ะ
เกชาป่ะ
จุกให้ได้นะเกชา
หัว
เจอเครื่องแล้ว
หัวนี่ไง
ซ่อมก่อน
เฮ้ยจุกไม่ได้นะเกชา
ยังหวังยังหวังใจชนะอยู่อีกเหรออย่างนี้ดีกว่า เรื่องเนี้ย
ทำไมอ่ะ ไม่ได้สิ
จุกไม่เป็น จุกไม่เป็น
เดี๋ยวปิดยอดไม่ได้นะ
หนึ่งเครื่องไม่ได้ เมื่อกี้ก็โดนไปรอบหนึ่ง
คีย์ประกันแป๊บหนึ่งคีย์ประกันอยู่
จีจี
คีย์ประวัติ
โอ้โห
คีย์ประวัติ forward อยู่
โคตรเก๋ แขจุ๊บมาแล้วแข
หึ หมาเห่ามีใครอยู่แถวนี้
ไม่เคยอยู่แถวนี้
ว้าช่วยด้วย นั่น
อ้ายทีเดียวล้มเลย มันไม่
อ้าว
เธอเลิกเหรอ
ได้เห็นหน้าแขเลยอ่ะ
ทำไมทีเดียวล้มอ่ะ
มันคงจังหวะข้ามหน้าต่างไง
เธอเลิก เออจังหวะช่องต่างแล้วนางพิมพ์มาพอดี
อืม
เธอก็ควรจะรู้ไว้นะว่า ใกล้หน้าต่าง มันก็หาดีนะ คนสามคนถือกระเป๋าวิ่งพล่านอยู่เลยนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไกลมากนี่อยู่คนละฝั่งอะเนี่ย
ปั่นเครื่องอะ อยู่ไม่ ห่างจากฉัน
Get away from me.
Get away from me
Get away from me.
หลุมไม่ได้อยู่ตรงกลาง
อ้าว forward ก็มาเหรอ
จริงๆ forward เป็นตัวช่วย
forward
มาช่วยกันบล็อกเลยนะคะ
เห็นหน้า forward แล้ว
แหมหนูหนูทำหน้าเอ้ยทำประกันให้ forward ไว้เลย
ตีฉัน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 สิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตีแล้ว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 
ตีฉันตีฉันตีฉัน
ตีแล้วตีแล้ว หัว เดี๋ยวไม่โดนหรอก มา
ไม่มี
แถวหลัง
ช่วยฉันด้วย
ด้านหลังไม่มีเครื่องแล้ว
ปั่นกันไปทุกคน
ไม่มีอ่ะ
ปั่นกันไป
ปั่นอยู่ปั่นอยู่เครื่องเครื่องแล้วเครื่องแล้ว
ไม่มีเครื่องอ่ะ
ปั่นกันไปปั่นกันไป
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ฉันจะจุกไม่ไหวแล้วฉันจุกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว
อึดไว้
เอ้าเมื่อกี้ฉันเจอหน้ายายแขแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เจอแล้วแค่เจอพี่กุ๊กแล้ว
มันพี่ว่าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้บันทึกเปล่า
เออ
ถ้ามันไม่ขึ้นว่าบันทึกก็ไม่ได้นะ
forward เอาว่ะ forward
เอาเดี๋ยว forward
forward เอาว่ะ forward
เอาเลย forward
forward พัวนี่ไง
สุดยอด
อ๋อเจอแล้ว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 
ไปดิ
นี่ปุ๊กมาช่วยปั่นตรงกลางนี่
อ้าวไม่ได
กำลังวิ่งไป
้ ดิ้นอ่ะดิ้นอ่ะกูดิ้นอ่ะเอาพอดีกูดิ้นอ่ะ ดิ้นอ่ะกูดิ้นอ่ะ
พี่กุ๊กหัวใจเต้นหัวใจเต้น
อืมอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่แถวนี้เหรอ
เลยไปเลยไปเลย ปั่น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 ไม่ต้องห่วงฉัน
ข้างหลังเนี่ย
ไปที่ไหนก็ไปอย่ามาแถวนี้
เออ
นิดเดียวเท่านั้นแก
เร็ว เราจะต้องได้โบนัสเดือนนี้ เราจะต้องทำยอดให้ได้ เราจะต้องพาคุณลูกค้า
โอ้ลงกันไปเลย
เฮ้ยมันเป็นว่า
ดี ให้ได้
โอ้ยโผล่ไปร้อยยี่สิบวิอุ้ยอุ้ยแกล้มแกล้ม
ให้ได้ให้ได้
ซ้ำซ้ำซ้ำ
แกล้ม
ให้ได้เร็วๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ซ้ำ ซ้ำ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 
เร็วเร็ว เดี๋ยวหยุดไม่ทัน้
อา
อะไรวะ ทำไมตัน
เมื่อกี้หยุดไม่ทัน
กูบินแล้ว
เพราะเธอตายแล้วไง
ฉันดิ้นไม่หลุดอ่ะมันเกือบจะหลุดแต่มัน
เฮ้ยวับ
แสดงว่านางยังเอาวาร์ปมาอยู่ นางยัง
เอื้อ
จุกห้าเครื่องก็ได้อยู่
โอ้โห กระเด็นอย่างไก่
อย่างน้อยพี่ก็ยังมีโลงศพอยู่นะ
ใช่รีบเปิดเลย ไม่ต้องมาลำไม่ได้อยากดู
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนเนี่ย
ใครกุ๊กเหรออยู่ตรงประตู
พี่กุ๊กอะใช่ ประตูฝั่งนู้นเหรอ
อยู่คนละประตูกัน
ใช่
อืม
เอ้าทำไงดี forward เธอทำไงดีทำไงดี
<laughs> อยู่ตรงประตูเลยจ้า
วิ่งไปช่วยอยู่วิ่งแล้ว
ก็ออกไปเลย
เอาเสมอ
ออกไปนาง
ยังหวังชัยชนะอยู่เหรอ
ไม่ได้ต้องออกคนเดียว ต้องออกไปคนหนึ่งอะ
เย็นนะ อยากจะไปเปิดประตูก่อนอะ
มาเปิดดิ
โอ้ยอยู่ใกล้ประตูอะ
อ่ะเดี๋ยวเดิน
เดินคลานคลานพี่กุ๊กคลาน
คานแป๊บ
คานคานคาน
คานแป๊บ คานแป๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮึบ
ตายังแดงอยู่
น้ำเร็วเร็วอีกาจะขึ้นแล้ว
ฮึบ
ตาแดงอยู่
ฮึบ
กาจะขึ้นแล้วไปไปดูเฮ้ยกาขึ้นเลยกาขึ้นแล้วไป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 กดประตูก่อน
ฮึบ ตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้วเอ้ยนางเดินไปแล้ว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 
อุ้ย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  นางได้ยินเสียงกดนางยินได้ยินเสียงกด
อุ้ย
เอาไปกุ๊กรีบอะ
หลบได้หลบได้เออวนหนึ่งรอบวน
เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
โอ้โหนางวิ่ง
หนึ่งรอบ
ตู้เปิดแล้วตู้เปิดแล้ว
น้ำไปไป
วนหนึ่งรอบ
น้ำบล็อกบล็อกให้ไปกุ๊กก่อนบล็อกให้ไปกุ๊กบล็อกให้ไปกุ๊ก โดนได้ไงวะ คานพี่กุ๊กคานเข้าประตูพี่กุ๊กคานเข้าประตูคานไปเลยคานไปเลย
มีความซิกแซก
ไปชน
พี่กุ๊กคาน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 เข้าประตู
ไอ้ forward
ไอ้โฟชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีโลง
ไอ้โฟล็อบบี้หมดแล้ว
โลงกุ๊กอยู่
ลง
พี่วาง
ข้างๆประตูอ้าว
โอ้นางวาง
อุ้ยโดนมาวาง
นางไม่ยอมหรอก นางไม่ยอมหรอกแน่นอน
กุ๊กคานกลับไปคานกลับไป
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ไปก็หิวก่อนดิก่อน ยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วมั่นใจ
เชง เชงมาก
เนี่ยแหละ ขายประกันไง
ขายประกัน
โดนเลยอะ
ยอดขายตก เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่
เออ
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิน้ำเออ
อ้า ววิ่ง
เอื้อตายแทน
เออไม่เป็นไร
วิ่งวิ่งวิ่ง
น้ำมีน้ำมีลูกเองใช่ไหม
มีแต่ว่ามันคิดว่ามันจะปล่อยฉัน
นางตามฉันมาเหรอนางตามฉันมาหรือเปล่า
นาง
มันไม่มีโรงเธอมันรู้
ไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามไม่ได้ตาม
เอาหมด
มันไม่เอาพี่หรอกมันเอาดูพี่เลย เพราะว่ามันรู้ว่าหนูไม่มีโรงไง พี่มีไทยไหม
มีสิ
เออ
ว่าเวิร์ดฮิวหน่อยเร็ว
ไกลแต่ มันก็ไกลอยู่นะแต่ว่ายี่สิบวิน่าจะวิ่งทันนะ ความช่วยสุดชีวิตนี่มันอะไรกัน
นางมาแล้ว นางมาแล้วนางมาแล้วนางมาแล้ว
เอ้ยนางมาแล้ว
นางไปดักถึงประตูไง
อ้าวตายคาประตู
อ้าวยังฮิวไม่เสร็จเหรอ
ลูกคานไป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 นิด
อ้า
การต่อไป
หนึ่งนิดหนึ่ง
ว
การต่อไป ดิ้นดิ้นดิ้น
อย่าอย่าอย่าทำฉันไม่ไม่
เอื้อความแห้งตาย
ปล่อยไว้ตรงนี้อีก
คานไปเลยพี่กุ๊กคานไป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 ไม่ต้องหิวคานเออคานไปคานไปคานไป
จบแล้ว เพื่อโบนัสขาทำไม
อ้อยอย่าดึงตู้
คานไปพี่กุ๊กคานไป
ไม่ไม่เดี๋ยวกูนางยืนดูอยู่เดี๋ยวนาง
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัว
ดึงพี่กุ๊กพยายามเข้าคานไป
ความทรมานนี่มันอะไรกัน
อ้า อ้า
เพื่อโบนัสต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหม
อ้า
ถ้าเราเล่นตัวนี้เราต้องอัพคานไวมา
ใช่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 
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร
เดี๋ยวไปเปลี่ยน perk เลย
โบนัสเงินเดือนนี้ไม่ได้อะ
อ้า
สรุป
นุ่น
อะไรนะสรุปลูกค้าเรารอดคนเดียว
ไม่ อีกนิดเดียวเอง
คนขายประกันไม่รอดสักคน
คนขายประกันรับ damage แทน
เออใช่จริง
ก็ถูกนะเนี่ย ค้าต้องรอดใช่ไหม
เออลูกค้ารอด
เปลี่ยน perk แป๊บ
จะเอาคานไวๆจริงใช่ไหม
เอาคานไวมาเลย นะจุดนี้
น้ำนี่มา
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ